เป็นแพเลย เลาะอยู่ข้างๆ เฮ้ยเรียบร้อย ว่าแล้ว <laughs> ไอ้เอ้ย อีมากระสึกกูไปแล้ว อู้นั่นไงนั่นไงโอ้โหโดนเลยฮะ น่าจะตัวผู้นะตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม โอ้ดูใกล้ๆนะ รีบปล่อยนะปลากระสูบนี้เป็นปลาที่ตายง่ายมากเลยนะ ตีเขายาไปแล้ว โดนแล้ว ปล่อยโอ้ปลาช่อนครับนะ
ปล่อยโอ้ปลาช่อนครับนะ
ปล่อยโอ้ปลาช่อนครับนะ ไอช่อนนะครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะ อันนี้เจ้าถิ่นนะครับคนนี้เจ้าถิ่นเลยนี่ อีกจะลงตรงนี้แหละเลยแวะไปฝั่งนู้นก่อนเห็นฝั่งนู้นน้ำมันไม่ไหลนี่หว่า
กลัวมันตาย
นู่นนะโอ้โห น้ำเดือดมากนะเห็นไหมฮะ ช่วงท้ายๆนู่นนะ โอ้โหกัดโคตรเดือดครับ โดนโดนโดน โดนโอ้โหหลุด โดนโดน โอ้ยหลุด โฉบไม่ติดนะฮะโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว นะ มาหมายแรกนะครับก็เป็นลักษณะหน้าท่อแบบนี้นะครับน้ำเพิ่งไหลเลยนะฝนตกหนักๆนี้นะครับก็ ลองดูนะ สีน้ำออกขุ่นๆนะผมจะใช้เป็น B Fish นะครับตัวนี้ B Fish 48นะสีทอง นะครับ ลองแขว่งๆดูหน้าท่อตรงนี้ ถ้ามีตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคว้าเลยนะ แขว่งซ้ายทีขวาที ตามหน้าท่อแบบนี้ แขว่งดูช้าเร็วช้าเร็วนะ แต่บางทีนี้อาจจะอยู่ลึกนะบางทีมีตัวแต่ว่าอยู่ข้างล่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับกรณีแบบนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อประเภท sinking เนี่ย ลิปเลดเคาะหน้าประตูก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูถ้ามันไม่กินนะเดี๋ยวลองหย่อนเคาะดูข้างล่างเลยนะครับ บางทีในตัวอาจจะอยู่ด้านล่างนะ หากินข้างล่างสุดเลย น้ำมันค่อนข้างจะ แรงอยู่ ลักษณะแบบนี้คือยังไม่กัดนะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อ ลิปเลดนะครับ เอามาเคาะข้างล่าง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นเหยื่อลิปเลดนะของ ค่ายพานอ่อนนะครับตัวนี้ก็จะหนักหน่อยนะน้ำแรงๆนี้แบบสบายๆเลยนะ ก็จะลองหย่อนข้างๆแบบนี้ครับนะก็ยกขึ้นยกลง ปลานี่บางทีอยู่ขอบล่างแบบนี้นะหากินตาม ขอบริมประตูเนี่ย เคาะกระตุกกระตุกไปเรื่อยๆนะ ข้อเสียของเหยื่อลิปเลดนะครับนะถ้าเราไม่ต่อสายช็อคนะมันก็จะ ไปพันกับสาย main ของเรานะสาย PE ของเรานี่ เป็นข้อระวังเนาะ ดีกับผมก็ไม่ได้ต่อมาเลยนะ กะว่ามา ตีน้ำไหลตามหน้าประตูเอาเนี่ย ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเหยื่อปลั๊กเนี่ยผมจะไม่ค่อยต่อ ตกปลากระสูบเนี่ยจะไม่ค่อยต่อสายหน้านะอยากให้เหยื่อมันพิ้วแบบ ออก action ให้มาเต็มที่ที่สุดเนี่ย ถ้าเป็นสายเคาะหน้าประตูเงี้ยเหยื่อมันจะตกเป็นแนวดิ่งเนาะ มันชอบพันกับสายหน้าอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงบางทีเข้าไปเกี่ยวกับสาย PE นะ ก็ต้องตัดมัดใหม่ ลองไกลๆดูบ้าง ยังเงียบอยู่ อู้นั่นไง
อู้นั่นไง
อู้นั่นไงนั่นไงโอ้โหโดนเลยฮะ มันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับโอ้โห เป็นไงครับ ต้องเป็นเหยื่อที่ลงถึงพื้นนะ ตัวนี้ไม่โตครับนะ ก็ใช้ได้เลย น่าจะกระสูบนะฮะ ดึงแบบนี้ สาย PE 0.6 ฮะค่อยๆเล่นเลย น่าจะกระสูบตัวเล็กฮะตัวไม่โต โอ้ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ ใช้3-4 ขีดได้เลย นะ ตอนเอาขึ้นก็ต้องระวังครับนะกระสูบนี่ สะบัดแป๊บๆเข้ามือนะน่ากลัวอยู่ ร้อยหมดแรงนะ โอ้โหแรงดีมากครับตัวนี้ หาครีมก่อน เหมือนจะไม่ได้เอามานะ <laughs> อ๋อตกปลากระสูบนี่ต้องระวังครับ ไม่ได้เอาครีมมาเลย ที่คีบปลาไม่ได้เอามานะ เอาแต่ครีมมานี่ ต้องค่อยๆยกขึ้นนะครับแล้วก็ เอามาปลดข้างบนนะ เนี่ยต้องระวังครับ นี่ที่ผมไม่รีบยกเพราะว่าอยากให้มันหมดแรงนะอยู่ในน้ำหมดแรงแล้วก็ เวลาเอาขึ้นมามันก็จะง่ายนะครับ โอเค มาแล้วกับกระสูบหน้าท่อนะเทคนิคการตกปลากระสูบนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะตัวนี้กินเหยื่อ ซิงกิ้งนะเหยื่อลิปเดตของพันอ่อนนะครับเหยื่อหมานประจำค่ายนะฮะปลาซิว โอ้น้ำเชื้อไหลเลยน่าจะตัวผู้นะตัวนี้ นี่นะเห็นไหม โอ้ดูใกล้ๆนะครับ รีบปล่อยนะปลากระสูบนี้เป็นปลาที่ตายง่ายมากเลยนะ ก็ อากาศไม่ร้อนมากครับวันนี้ เอาขึ้นมาแล้วก็รีบปล่อยเลยนะ นี่ขนาดรีบปล่อยแล้วนะ <laughs> อาการนี่คือแบบ ต้องพักให้เขาหายเหนื่อยสักพักนึงอะ ตีอากาศครับ ไปแล้วโอเค เดี๋ยวลองมาตีฝั่งนี้ดูนะครับนะ ขอนไม้ตรงนี้น่าสนใจเลยนะช่วงน้ำไหลเอื่อยๆนะฮะ ลองดู นะโดนมากฮะ น้ำมันไหลออกจากมาออกจากประตูฝั่งนู้นมานะครับก็ ไหลมาชนกับประตู ชนกับฝั่งนี้นะ ลองล้อให้ติดตรงนี้เลยนะ ริมตลิ่งตรงนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ กับหมายลักษณะแบบนี้นะ พวกกระสูบแว้นนี่ก็น่าจะเข้ามาอยู่แหละ หมายมันไม่น่าพลาดนะ ตีเขายาไปแล้วครับ โดนแล้ว
อื้อหือโดนแล้ว
โดนแล้ว โดนแล้ว มันต้องมีตัวนะฮะ มันก็โดนจริงๆ ตัวไม่ใหญ่ครับ กระสูบแว้นนะ สนุกฮะโอ้โหกับหมายน้ำไหล เนี่ยตัวไม่ค่อยใหญ่นะ พอได้สนุกเลยครับ โอ้ไซส์พอๆกับตัวแรกเลยนะ มาแล้วครับ กว่าจะโดนนะฮะไล่อยู่นาน ก็สวยๆเลย ร้อยหมดแรงนะครับ ต้องระวังครับสะบัดเข้ามือเรียบร้อยนะ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะ มาปลดเลยดีกว่าแดดร้อนแล้วนะครับตอนนี้ กลัวปลาจะ ร้อนนะครับ ปล่อยโอ้ปลาช่อนครับนะ
ปล่อยโอ้ปลาช่อนครับนะ
ปล่อยโอ้ปลาช่อนครับนะ ไอช่อนนะครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ขึ้นข้างๆตรงนี้เลย นะ น่าจะหมดแรงแล้ว โอ้ช่อนนะครับช่อนปอกเมื่อกี้ เดี๋ยวปล่อยเลยนะ โอเคได้
3 8
เฮ้ยนี่ครับ
2 4
ดีกำลังย้ายหมายมาเจอ น้องนะคนนี้ โอ้ไซส์กำลังสวยเลย โอ้โหมิดคอเลยครับท่านผู้ชม ตีนานไหม
2-3 ไม้อะครับ
อันนี้เจ้าถิ่นนะครับคนนี้เจ้าถิ่นเลยนี่ อีกจะลงตรงนี้แหละเลยแวะไปฝั่งนู้นก่อนเห็นฝั่งนู้นน้ำมันไม่ไหลนี่หว่า
อ๋อ ผมเห็นน้ำมันไหลฝั่งนี้ก็เลยตีแทงฝั่ง ตียัดเข้าไป
ที่ลง TikTok นี่หมายนี้ใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ลงให้คนมาตกกันครับ
สายสวย <laughs> ยอดเลยครับน้อง
โอ้มีคอเลย
มันตัวนี้ไม่น่ารอดเลยแล้ว
ปล่อยไม่ได้นะ
สายสวยด้วย สาหัสนะ สามทางมั้ยตัวเบ็ด
สามทางครับ
สายสวยสายสวย
องค์กร
นี่นะครับ สุดยอดเลย น้องชื่ออะไรพี่แต่ชื่อมอสใช่ไหมชื่อมอส
ชื่อมอสครับ
ลืมชื่อ
เบื่อ เห็นคนลงเยอะ
พี่ว่าอยากไปอยู่เหมือนกัน ทำงานอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าไง
ทำ
หยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ทำร้อน
นู่นลูกปลาวิ่งอยู่นะ
ใช่มีแต่ลูกปลาซิวผมจะซื้อเหยื่อปลาซิว
ตอนที่ได้เข้าไปข้างในป่ะหรือว่ามันกินขอบขอบ
ผมเหวี่ยงเข้าไปแล้วมันกิน
ขอบขอบนะ
ช่วงหัวโค้งเลย
ช่วงน้ำตัดน้ำเบานะ
เนี่ยตรงนี้น่าจะกิน น่าจะดำ
พี่จะลองเอาดำลึกดูนี่ที่น้องได้ช่วงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ดำลึกดูบ้างนะ อีมากระสึนะ มันไกลหน่อยนะ คันเราสั้นอาจจะตีไม่ค่อยถึงนะ ต้องหาระยะดีๆนะ คือตอนนี้น้ำมันไหลมาแค่ประตูเดียวนะครับนะเวลาปลามันออมก็จะ ออกแค่ช่วงน้ำไหลตรงนี้นะ ลองดูนะ ก็เป็นช่วงจังหวะโอกาสด้วยนะถ้ามีปลา วนเข้ามาก็อาจจะโดนได้นะ ก็ต้องลองดูครับ เคยลองกระดี่มั้งไหม <laughs> เหรอ มันหากินข้างล่างนะปรากฏ สายดีไหมปรากฏ เออน่าลองว่ะ ก็ดีพี่ก็ไม่ได้ติดมาเลย โหปลาซิวเยอะมากนี่ เป็นแพเลย เลาะอยู่ข้างๆเฮ้ยเรียบร้อยข้างๆเฮ้ยเรียบร้อย ว่าแล้ว <laughs> ไอ้เอ้ย อีมากระสึกกูไปแล้ว ตีใส่เล็กแล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลาสะดุด เมื่อไหร่นี้ไปเรียบร้อยเลย แต่แม่งจมด้วยนะ
น้ำขึ้นน่าจะหัวนู้นน่าจะกัดอยู่ ฝั่งนู้นเลย เพราะปกติผมก็จะลงจากฝั่งนู้นอย่างเดียว
อ่ะนี่พี่ให้ปลาซิลไปเทสตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาไว้ เผื่อมันไอ้รุ่นนี้มันหาซื้อยาก เห็นบนอยากได้ แต่มาว่าเราต้องใช้สายเบาหน่อยสาย เล็กๆแต่ spinning นี่ตีอยู่ตีดีอยู่ มันเป็นเหยื่อไม่มี action เราต้องเอาเคาะเอา
ของอันนี้ไง
ของพานอ่อน
นอนอ๋อ
ใช้ดีใช้ดี
ครับของครับ
บางทีมันกินใหญ่ๆแล้วมันระแวงอ่ะ เราก็เปลี่ยนเป็นเหยื่อเล็ก
เดี๋ยวผมถ่ายลงติ๊ก
ๆ จัดไป หาผลงานมาลง TikTok เดี๋ยวพี่ไปก่อน
ครับไว้ดีครับ
ครับผม เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ไปตีกับหมาอีก ก็ขยับมาอีกเหลี่ยมหนึ่งครับนะตรงนี้เป็น เนี่ยน้ำไหลนะครับประตูจะไหลออก เข้าคลองใหญ่นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะ ก็จะใช้เป็นเรียวกิ นะเหยื่อเรียวกิสเปเฮดตัวนี้5 เซนนะ ลองดูนะครับ น้ำค่อนข้างแรงนะ ลองตีเลาะข้างๆกระแสน้ำแรงๆดูนะ ดูนะ ปลาแปบนะครับขึ้นกินเหยื่อนู่นนะเป็นกลุ่มเลยครับ นู่นนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อลิปเลดนะลองดู ดูครับ นู่นนะไกลๆนู่นเลยนะครับนั่นนะ ถ้าตีถึงนี่โอกาสโดนผมว่าเยอะมากๆเลยนะ โอ้โหลมแรงครับ ตีไม่ถึงนะ ลมค่อนข้างแรงนะ แล้วเหยื่อก็ ปลิวด้วยนะ โหน่าโดนมากๆ ต้องหาวิธีเอาตัวให้ได้ฮะ ซ้ายทีขวาที นี่ไงโอ้โห กัดไม่โดนครับโอ้โหไซส์สวยเลยนะอยู่ริมนี้นะ มันเลาะอยู่เนี่ยช่วงนี้แหละ ลมมันพัดนะครับเหยื่อก็จะปลิวตามลมหูนะเห็นไหมขึ้นกัดเห็นเลยฮะ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โหนี่ เป็นไงครับ <laughs> เป็นไงครับ <laughs> ในเรื่องนี้เข้ามาโฉบนะครับปลาแปบ โอ้เดี๋ยวขอเก็บนะปลานี้เนื้ออร่อยมาก ลมพัดด้วยถ้าลมไม่พัดนี่จะรับรู้ได้ไวกว่านี้สายมันปลิวนะฮะ โดนโอ้โหหลุด โดนโดน โอ้โห โคตรใหญ่นะฮะ ติดอีก โอ้โหตัวนี้กัดเต็มเงี้ยงฮะ โอ้เอาไงดีเนี่ย ติดไข่ ปลาแปบตัวที่สองครับให้ดูไซส์ดูนะ เบ้งๆเลยนะฮะตัวนี้ไข่ด้วยนะฮะ ขออนุญาตเก็บนะ ปลาอร่อยมากในนี้เดี๋ยวตามตัวต่อไปน่าจะโดนอีกนะฮะ ที่เดิมเลยนะฮะ คือขึ้นโฉบกันแบบ โน่นไงโอ้โหหลุดขึ้นโฉบกันแบบว่าถี่ๆเลยนะฮะ โดน นู่นเลยโดนท้ายเลยนะฮะ กัดท้ายเลยนะฮะ เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวมันจะโดดแน่นอนนะปลาแปบ โอ้ยมาเบาๆแบบนี้เสียวหลุดมาก มาเลย โอ้โหนี่ครับเคาะเบาๆเท่านั้นนะโหมันฉลาดมากครับฝูงนี้ เคาะเร็วๆถี่ๆไม่กัดเลยนะ นี่มาเบาๆนี่ซัดเลยนะ ตัวที่สามที่สี่แล้วนะ อุ้ยหลุด โฉบไม่ติดนะฮะโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว น่าจะเข้ามาซ้ำนะ น่าจะเข้ามาโฉบซ้ำนะ โอ้ย โหต้องเคาะช้าๆนะครับ นี่ก็จะเจอแอคที่มันกัด ก็หลุดไปหลายตัวเลยนะฮะ สรุปคือกอช้าๆนะ แล้วนี่ก็เป็นผลงานทั้งหมดนะครับเมื่อสักครู่นี้กับหมาย น้ำไหลนะปลาแปบมันก็ น็อกเรียบร้อยแล้วนะทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนะครับกับเหยื่อ เหยื่อเคาะเหยื่อปักนะมันมากๆครับก็จบไปแล้วนะครับกับการออกมานะทดสอบหมายน้ำไหลในช่วง ต้นฤดูฝนนะครับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ผลประกอบการก็โอเคเลยนะมาเป็นการเช็คหมายอาจจะต้องรอให้น้ำขึ้นมากกว่านี้นะครับนะช่วงนี้น้ำเพิ่งขึ้นเนาะแล้วปลาก็เริ่มแบบเพิ่งเข้ามานะครับก็ได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับปลากระสูบนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับนะอย่าลืมมาชวนกันกดไลค์กดติดตามช่องนาย JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ